สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์.net กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้วันที่ 23 เดือน 5 นะครับสำหรับเมื่อวานเราวิเคราะห์บอลคู่เรอัลมาดริดเนาะพบกับบียาเรอัลนะครับผมหรือว่าบียาริลนะครับผมก็เรอัลมาดริดชนะไป2-1นะครับทั้งราคาเต็งและราคาสูงนะครับก็เจ้ากันไปนะครับผมราคาก็ต่อไปที่1ลูกนะครับแล้วก็สูงเต็ม3ลูกนะครับส่วนสูงแรกก็ยิงไป1ลูกนะครับอาจจะได้นะครับสำหรับใครที่รอราคาสูงแรกนะครับเมื่อวานก็ค่อนข้างที่จะอยู่ตัวนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับเรามาทำกำไรกันดีกว่านะครับเราจะไปวิเคราะห์บอลคู่แมนซิตี้นะครับพบกับเอเวอร์ตันนะครับก็จะจบฤดูกาลแล้วนะครับแมนซิตี้ก็จะฉลองแชมป์แล้วนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้นะครับในพรีเมียร์ลีกเตะเวลา 4 ทุ่มนะครับโอเคเดี๋ยวเข้าสูตรเลยโอเคครับท่านผู้ชมทุกคนก็มาดูฝั่งของแมนซิตี้กันก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับใน5นัดหลังสุด แมนซิตี้นะครับทำได้2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับผมนะ11ประตู ส่วนเอเวอร์ตันนะครับทำได้1 2 3ทำได้3ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดน้อยมากๆเลย โอเคครับอันดับกับคะแนนนะครับแมนซิตี้นะครับอันดับ1คะแนน83นะครับอันดับ1คะแนน83โอเค เอเวอร์ตันอันดับ8นะครับคะแนน59นะครับอันดับ8คะแนน59นะครับ โอเคครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับอันดับกับคะแนน ต่อไปราคาต่อรองกับราคาสูงต่ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเว็บ สำหรับวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เปิดออกมาต่อที่1ลูกนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับ3ลูกก็เป็นทีมเจ้าบ้านนะครับทีมต่อ1ลูกนะครับสูงต่ำ3ลูก โอเคตัวเลขกลมๆกดวิเคราะห์ สำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็บอกว่าจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ 72% นะครับสูตรแนะนำมาเล่นที่สูงแรกนะครับสำหรับวันนี้ส่วนโอกาสชนะครับเป็นทางของ แมนซิตี้อยู่แล้วครับมีอยู่ 59% นะครับส่วนทีมเยือนเอเวอร์ตันนะครับมีอยู่แค่ 32% นะครับก็ค่อนข้างที่จะห่างกันมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันดีกว่าสำหรับคู่นี้โอเคครับมาดูในแมตช์ล่าสุดนะเป็นบอลถ้วยนะครับก็ แมนซิตี้ชนะไป2-0นะครับส่วนแมตช์รองมาเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับแมนซิตี้ก็ชนะเช่นเดียวกันนะครับนอกบ้าน3-1นะครับจากภาพรวมแล้วก็เป็นทางของแมนซิตี้นะครับชนะเอเวอร์ตันได้ เกือบทุกแมตช์เลยนะครับผมเรียกได้ว่าทุกแมตช์เลยดีกว่านะใน 6 แมตช์หลังสุดนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกสูง 3 ลูกด้วยนะครับที่เจอกันมาโอเคนะครับภาพรวมก็เป็นทางของแมนซิตี้นะครับมันก็แน่นอนอยู่แล้วครับทีมแชมป์มันก็มีสถิติที่ดีนะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่ยากไม่เย็นอะไรนะครับกินกำไรกันไปนะครับก็เล่นตามสูตรเลยนะครับเล่นไปที่สูงแรกนะผมว่าสูงแรกมีนะครับผมนะไม่1ก็2ลูกอะส่วนสูงเต็มนะครับ3ลูกผมว่ามีถึง3ลูกนะครับสำหรับวันนี้นะไม่ 3-1 ก็ 2-1 อ่ะโอเคผมว่าสูงแรกสูงเต็มเล่นได้ครับส่วนโอกาสชนะนะครับผมก็ให้ไปเล่นที่เจ้าบ้านตามสูตรเลยนะครับที่สูตรให้มานะครับต่อ1ลูกผมว่าแมนซิตี้ไม่แพ้แน่นอนครับไม่แพ้แน่นอนนะครับไม่แพ้1ลูกแน่นอนนะครับผมเล่นไปที่ต่อแมนซิตี้1ลูกนะครับสูงแรกแล้วก็สูงเต็มนะครับสำหรับใครที่ชอบการวิเคราะห์นะครับก็สามารถตามผมมาได้เลยนะครับใครไม่ชอบก็สามารถสวนได้เลยนะครับทีมเป็นแชมป์แล้วใช่ว่าจะเล่นอ่อนหัดลงนะครับผมนะแชมป์ก็ยังคือแชมป์นะครับผมจัดไปครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่อยากได้โปรแกรมตัวนี้นะครับผมก็สามารถทักเข้ามาหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปก็ได้นะครับถ้าสะดวกก็ทักเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยครับมีทั้ง LINE แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับผมก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้ฟรีนะครับผมนะโปรแกรมตัวนี้นะครับได้ไปวิเคราะห์ได้ไม่จำกัดนะครับผมแล้วก็ไม่ทำให้ขาดทุนแน่นอนนะครับผมว่าคุ้มนะครับสำหรับการที่จะไม่เสียเงินอะไรเลยแล้วก็ได้โปรแกรมไปใช้นะครับโอเคสำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ